ช้างน้อยเข้าป่าแล้วบัดนี้ เอาดูคุณแม่ ดูคุณแม่อยากเล่นดิ <laughs> คุณแม่อยากเล่น สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับผม นี่มาดูคุณแม่กับเสี่ยมิ่งทำอะไรกันวันนี้ เฮ้ยดูเดินมาขอสับปะรดครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเอาสับปะรดให้คุณแม่ก่อนนะครับผม เอาไปสองต้นพ่อนะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบ ยกเข้าไปเลยนะครับโยนเข้าไปเลยอ้าวดึงโอ้โหดูคุณแม่คุณแม่ขอเสียงหน่อย คุณแม่หางดีขอเสียงหน่อย บัวจ้าหนูกำลังกินเสียบอยู่ค่ะ กำลังเสียบพะนะ คุณแม่ ดูเสียมิ่ง มิ่งน้อยดูมิ่งน้อย ทำอะไรครับ ไปแล้วตามไปเลยตามไปเลย ไปแล้วไปแล้ว เอ้า ผู้ใดมาเปิดคอกไว้นี่ สบายแล้วบ้านนี่ สบายครับสบาย มิ่งบอกสบายมากเลยวันนี้ มาแล้วมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว นะครับเฮ้ย มาแล้ว สบายครับเดี๋ยวออกจากข้างนอกนี่สบายมากเลย ลูกบอลก็มีสองลูกครับผม วันนี้แม่เจี๊ยบมาเล่นด้วย ไปแม่เจี๊ยบพาเตะเลย แชะเลยวะฝนกำลังหยุดตกนะครับวันนี้ ดู แดดกำลังเริ่มออกครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยพาเสี่ยมิ่งกับคุณแม่ออกมาอาบแดดก่อนไม่ได้อาบแดดนานหลายวันแล้วครับผม เล่นขี้ดินโอ้ยมวนครับมวนกุ๊บเลย มวนหลายพ่อมวนหลาย เล่น ว้ามันเล่นกับผมเนี่ยทายอย่างผมนี่เมียผมไม่มีหมูเล่น สร้างหน่อย เอาแล้วเอาแล้วคือแล้วโอ้มอมแมมแต่เช้าเลยเนี่ยมอมแมมมากเลย ออกมาก็สนุกแล้วครับวันนี้น่าจะได้เล่นเต็มที่เลยล่ะครับ ดูจากบรรยากาศแล้ววันนี้ บรรยากาศ ดีครับแดดเพิ่งออก น่าจะได้เล่นยาวเลย 2-3 วันไม่เล่นแป๊บเดียวก็เข้าบ้านครับฝนตก มาแล้ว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  เอาครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเอาเอา เอา ไปเลยนะไปเลยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูใกล้เลยดูใกล้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่เจ็บได้อะไรมาเนี่ยเฮ้ย
ได้ไก่
ไหนไก่ ไก่มาจากไหน
วิ่งกลัวเหรอ
เฮ้ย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 ไปไหนนั่น ลองไปวางไว้ให้เสี่ยมิ่งเล่น เอาไปโหไป ย่าน ของเล่นใหม่ครับ
มิ
แปลก่แปลก
งยังไม่ชินใช่ไหม
ยังไม่ชินยังไม่ชิน นี่วางไว้ตรงนี้ให้เสี่ยมิ่งมาหยิบเอง นี่กองดินเลยนี่นี่นี่ ตื่นตื่นตื่นไหนไก่เอามาดูใกล้ดิมันไก่อะไรโอ้ไก่โอก
ไก่ KFC
ไก่โอกครับ มีเสียงด้วย เรียน
ผมย่านพ่อป๋าผมย่าน
นี่บ้างวันนี้เลยบ้างวันนี้ครับ นี่ครับวางไว้นะครับ มีวางไว้ตรงนี้ ดูไก่ เรามาดู นี่ พูนไปหาเมียแล้วเมียไอ้เมื่อกี้อะไรเห็นพอเปาถืออย่างมาบู ห้องโกโกโกกอยู่ลาย่านไหมเมีย พาหลาไปเบิ่งเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอาถ้าเบิ่งได้ครับ
มันคือตัวอะไร
นี่ดู
คือตัวอะไรนี่
มิ่งคือกลัวตัวอะไรนี่
เล่นเลยครับเล่นเลย
เอา
ของเล่น
ของเล่น
แม่ FC ซื้อมาให้
คุณแม่อะไรนะซื้อมา
คุณแม่
คุณแม่ไม่เอา คุณแม่พากันพังคอกแล้วมัน เฮ้ยอย่างนอกบัดนี้ ดูครับ
มาเล่นแม่มิ่ง
ยังไม่กล้าเล่นครับ ยังไม่กล้าเล่นครับ ดูครับ ยังไม่กล้าออกมาเล่นครับ ไม่เจี๊ยบ ไปเอาสับปะรดให้คุณแม่หน่อยจักต้นหนึ่งก็พอแล้ว กินทีละน้อย แลกค่าตัวครับค่าตัว รอบละหนึ่งต้นครับ เอาแล้วไปแล้วเด้อตามไปแล้วเด้อ ตามไปแล้ว ดูครับเล่นโคลนหน้าบ้านนี่โอ้โห หนุกใหญ่เลย แล้วไปแล้ว สนุกมาก ไปแล้วโอ้โห
เพื่อนกับเพื่อนมายัง
ตามให้เจี๊ยบไปแล้ว
มาแล้ว
มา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 ออกมาหลาเร็วออกมาเร็ว ออกมาพี่ออกมาพี่
นี่
จะไปเอาสับปะรดให้คุณแม่เหมือนกันวะนี่ ตามไปดูเสบียงคุณแม่ครับ กินวันหนึ่งนี้ก็อยู่ประมาณ หลายครับ เสบียงครับดู นี่ต้นขั้นหุ่งเลย นี่สับปะรดเราก็ซื้อมาเป็นรอบๆนะครับ สั่งหน่อยเขาป้าแล้วบ่นี่ ป้าแล้วเขาป้าแล้ว เขาป้าไปใช้ ออกไป ออกไปข้างนอกเร็ว หนุนแม่เจี๊ยบยืนรออยู่นุ่นโอ้ ตีนไก่บ่ ตีนไก่ เออเอาไก่มาบีบเบิ้ง ตีนไก่บ่กล้าไปทางบุญเลย เฮ้ยเฮ้ยมิ่งเสียงอะไรมิ่งพ่อเสียงยังพ่อ ซอยผมเนี่ยพ่อ ผมได้ยินเสียงยังวะเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เป็นไงเป็นไงดูดูเฮ้ยแม่เจี๊ยบเพิ่งบีบให้ผมเดินไปก่อน อย่าเพิ่งบีบอย่าเพิ่งบีบผมตกใจ ไปแล้วไปแล้ว เห็นแม่เจี๊ยบถืออย่างวะ ตามไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้ว เฮ้ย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 วิ่งหาพ่อเปาใหญ่เลย เฮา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  ผมกลัวนะโอ้ดูครับกลัววิ่งมา มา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  ดูครับเดินตามเลย กลัวครับ แม่เจี๊ยบก็แกล้งมิ่งอยู่ได้โอ้ ตามแล้วตามมาแล้ว กลัวครับ ให้พ่อเปาพามาดูเป็นไร เอาให้มิ่งจับจับเลยเออ เอ้ย
เฮ้ยไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ตัวอะไรอ่ะทำไมเป็นแข็งแข็ง
กลัวมันมีเสียง มันมีเสียงนี่บีบบีบเลยแม่เจี๊ยบบีบดิ <laughs> กลัวครับกลัวกลัวไปแล้วไปแล้วแต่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  ไปแล้วพุ่นนะ โอ้ยเนาะ กลัวเลย เบิ่งไกลเบิ่งไกล ย่านไก่พะนะ <laughs> ฮะคุณแม่จะเอาด้วยนั่นป้า เอาดูคุณแม่ดูคุณแม่อยากเล่นด้วย <laughs> คุณแม่อยากเล่น
เอาออกแบบวันเดียว เอามาคุณแม่ขอนี่ขอ
คุณแม่เก็บมาเก็บมาคุณแม่เก็บเก็บมา
เก็บเก็บ เก็บนี่มาคุณแม่
เก็บนั่นแม่ไก่แม่
เก็บไก่มาก่อน
เก็บไก่มาก่อนเก็บมาเก็บบ่มันปะตัวนั้นเก็บมามา
เอามา
ดูคุณแม่มามา มา มามาอุ้ยคุณแม่สนุก <laughs> โอ้ยคุณแม่นี่มวนเบิ่งหลงไส้เบิ่งเราหดอยู่ หดหางไอ้ชี้ว่าแต่ท้องคุณแม่เพิ่งบีบเล่นโอ้ยคุณแม่นี่ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่คอยเข้ามากด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เราทำเพื่อความสนุกนะคะตัวนี้
เราทำเพื่อความสนุกนะครับเราไม่ได้แบบ
จะแกล้งมิ่งนะ
กันแกล้งมิ่งนะครับแต่เรามีของเล่นแต่เราเสี่ยมิ่งของเรายังไม่คุ้นเคยครับก็ต้องตื่นเล็กน้อย เดี๋ยวอีกสักหน่อยน่าจะคุ้นเคยนะครับผม ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ